สิ่งที่เตือนตัวเองเตือนเขาเตือนเราเตือนพวกเราก็คือเรื่องของเนียตเรื่องของการปรับ เจตนา ของการทำงานที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มันมีอายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ เป็นสิ่งที่พวกเราได้ยินแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันอยู่เป็นประจำเพราะจะเป็น ผลลัพธ์ ของการทำงานของเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาของการมีชีวิตอยู่ของพวกเรา นั่นก็คือโองการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พูดถึงไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อายะนี้จะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำนักทำงานแบบพวกเรา นักทำงานแบบพวกเราที่ วะกัฟเวลาวะกัฟชีวิตทรัพย์สินให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะศอลาตีแท้จริงเรื่องของการละหมาด วะนุสุกีเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจต่างๆวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีการมีชีวิตอยู่ การตาย ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ กลับไปหาอัลลอฮฺ